อันตรายที่หมายเลย
อุ้ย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 
มึงมันชัน
อุ้ยชันชันชัน ชันแต่ว่ากดกดกดถ่ายแล้วอ่ะบีม แต่ว่ากดถ่ายแล้วอ่ะ
คือแบบ คือแบบ
ถึงยังไม่ต้องบอกก่อนถึงยัง
ตอนยัง
ยังโอเค
อันนี้เพิ่งตีนเขาตีนเขาก็ชันขนาดนี้แล้วอ่ะ คือกระโจนแล้วมึงดูชุดกูเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
มึงเราพกอะไรมาเยอะวะ โอ้ยมึงมันชันนะ โอ้ย
เฮียเราก็กุ้งชิง
ตอนนี้นะคะ เรากำลังขึ้นเขาค่ะมันชันมาก
อุ้ย
ตอนนี้คือใครถนัดท่าอะไรอะนะคะ เราก็จะกดท่านั้นกันเนาะ
เออ ใครอยากมาคือต้องเตรียมใจอ่ะโอ้โห
ดูดู เตรียมเตรียมมันชันมากอะคือ
อุ้ย วิววิววิว
ไอ้นี่สูงมากเลยอะ
ใช่อยู่นะใช่อยู่ไหม
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว น่าน่าน่าจะถึงแล้วแหละ
สุดยอด เราถึงแล้วเนาะ โอ้ยสุดยอดเลยเมื่อกี้ first one นะ เอ้ย first one วะ
First time
first time ที่เรา
ทริปสาวๆอ่ะแบมมึงพูดอะไรกับกล้องหน่อยดิ
อะไรนะอมมี่
อ่ะ
คือ
คืออะไร
คือ คือทุกคนพกของกันมาโคตรเยอะ แล้วทุกคนหันไปดู คือตอนแรกคิดว่าไม่มีร้านอาหารเว้ย
ไม่มีไม่มีอะไรเลยอะ
ตอนแรกคิดว่าไม่มีอะไร
Footage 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 footage
มึงพูดเข้าไปนี่ <laughs> ไม่มีเสียงแบบว่าธรรมชาติเลย
แบมยืนนะยืนยืนแบบเป็นนางเอ็กนางเอ็ก
พี่เป็ด
กล้อง
ก็ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ ที่พักแล้วเสม็ดนางชีดูวิว ก็
อะไร
ขาขึ้นก็ เสียวมาก มาก เหมือนนี้หล่นนั้น
แต่ว่าคุ้มไหมเวลาขึ้นมาแล้วแบบเออ
คุ้มวิวสวยมากคือแบบบรรยากาศดี นี่คือตอนเย็นแล้วอ่ะ ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้เช้าอ่ะ มันต้องสวยกว่านี้เพราะว่ามันพระอาทิตย์ขึ้นปะสุดยอด วิวตรงนี้เราก็จะเห็น ภูเขาทะเล แล้วก็
เดินผ่านอีกแล้วมันเดินผ่านอีก
<laughs> เขาอยากมีเฟรม
อ่าราคา
ราคาเต็นท์ละ
เต็นเท่าไหร่ คุยเรียกคนคุยรู้เรื่อง
เฮ้ย มึง เต็นท์เท่าไหร่วะ
เต็นท์ละ พัน
เต็นท์ละพันเออ
นอนได้สี่คนสี่ห้าสี่ถึงห้าคน
สี่ห้าคนก็หารกัน ตกกันอยู่ที่ two
อย่าหาเลย
เออสองเต็นท์
รู้ราคาเต้นมา
เออ อุ้ยแต่เต็นท์ใหญ่มากนะ
แจกไอจีผ่านช่องหน่อยค่ะ
แล้วคือแบบ
เอาดิเอาดิยืนดิเอาดิ
A U จุด S I R P I C H
โอเค
อ่ะขอบคุณค่ะ
ไอจีกูด้วย C H A L I T A
เป็น
ขีด
คือของมึงอ่ะมันคงต้องอยู่ในกล้องกูตั้งแต่มึงเปิดตัวแล้วไอ้เหี้ยมาถึงมาแจก
ลืมลืม
อ่ะ
แล้วมาดูนี่ ของที่เราจะทำวันนี้
ไม่รู้ว่าแอมแจกไอจีเขาไม่อยากรู้ไอจีมึง
เอาไอ้เหี้ย จบแล้ว
สะกดมาเดี๋ยวเขาไปเขาไปพิมพ์ให้
เอาไอจีมึงมา
ไอจีใคร
เอาไปมา
มาไป
ไอจีเราเหรอ
เออ
ชื่อไอจีอะไรแล้วนะ
A U J
ตัวเอ
ไอจีตัวเองรู้เลย
A U J C H A R A W A N แล้วก็ underscore ค่ะ
โอเค
ไปขึ้นให้ด้วยนะ
เดี๋ยวขึ้นให้ด้วยแหละนะจะทำอะไรกันต่อเดี๋ยว
ก็เดี๋ยวเราจะทำอาหารกันเพราะว่าตอนนี้หิวแล้ว
อืม
มากๆก็ตามไปดูว่าจะทำอะไรกินกันวันนี้เออไป
อืม
Two thousand years later.
เรามาเข้าสู่รายการ
เหมือนไอ้เนี่ยพาผีอะ
เข้าป่าอย่าพูด เรา นี่คืออาหารที่เราทำดู
อื ม
จริงๆแล้วมันไม่ได้มันมีอินเสิร์ตที่ถ่ายถ่ายกับกล้องโทรศัพท์เนาะ
รูปๆนะอินเสิร์ตนะ
อืม เป็นไงล่ะมาเจ็ดคนกินกันอย่างละยี่สิบ
ดารารับเชิญเราครับในทริปนี้
มึงว่าหมดไหม
เที่ยวเอ่อ
แบมซัชชู
เที่ยวไหนนะกูไม่พูดแล้วเดี๋ยวกูพูดผิด
ลวกคอ
เสม็ดนางชีวันนี้เราที่พังงา
น่าจะมีไข่นะ
คืนนี้เราจะนอนที่เสม็ดนางชีเนาะ
ลงไปซื้อไข่
อืมอืมอืม
เราไปไหนมามั่งนะวันนี้
ไปเริ่มแรก ลงแพอะไรนะ
อ่า
ลงแพไม้ไผ่
ท่าไหมอ๋อ
ไม้ไผ่วางเกียงคู่อะไรนะ
มึงไปที่เดียวกันไหม วางไม้ไผ่เคียงคู่
ไม่ใช่ ไม้ไผ่วางเกียงคู่ปะลงแพไม้ไผ่วางเกียงคู่เออ
เออมัน
มัน คนตาย
มัน
คือแบบเราเราไปที่ไหนเราต้องมีความแบบว่าเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
ทำทำไอไอของกินตั้งแต่ที่อะไร
หนึ่งทุ่ม
เวลา ตอนนี้
ไม่มีการเตรียมเลยสองทุ่มครึ่ง
ไม่แน่
เออ
เร็วนะหรือว่าเร็ว
ถือว่าเร็วเออสำหรับครัวที่แบบ
ลำบากไหม
ครัวนอกสถานที่
ทุลักทุเลหน่อย อืม
ใดๆดูแม่แม่ครัวหลักหันจ้าเอออ่ะส่วนคนนี้สายย่าง
นักปิ้งไก่
นักปิ้งไก่ส่วนกู cover เสาไฟยืนสองมืออย่างเงี้ยถือไฟ
เอาเอา
โอ้มึง
ไส้กรอก
<laughs>
วิ่งกันผิด
ถือไฟด้วย
ปอก
ทำอะไรวะ
ปอกไส้กรอกปอกอะไรนะเขาเรียกว่าปอกพลาสติกอ่ะ
นักปอกแห่งชาติ
เออนะปอกได้
พี่ถือแป๊บนึงนะ อ่า ให้น้อง
เออมีอีกสองคนอีกคนนึงสายเรียนออนไลน์กับอีกคนนึงอะไรนะป๊อปปี้ทอดเฟรนช์ฟรายพวกเรามีคณะแบบ
ตอนนี้หายไปไหนวะ
<laughs> shower shower time กินเถอะ
เดี๋ยวกูเข็ดแล้วจะบอกว่า
มึง
จะจะปิดตอนนี้หรือว่าพรุ่งนี้จะถ่ายอีกวะ
ค่อยปิดพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ยังถ่ายอีก
ค่อยปิดพรุ่งนี้
โอเคมึงปิดใช่ไหมนี่ให้ยุดช่องเลยคลิปนี้คือให้มึงเลย
อ่าเฮีย
แต่รายได้ได้กู
เอา มึงเชื่อกู
โอเคเจอกันตอน
เอาเจอกันตอนเช้า บ๊ายบายตื่นแหละต้องตื่นเดี๋ยวไปดูวิวเช้ากัน
ตื่นไหม
เออพอละ
ไป ตื่นแล้วล่ะครับ
อัดที่อะไรมึงไมค์กล้องยังไม่ใส่เลย
ตื่นแล้วล่ะครับ
ไม่ตื่นครับ
โอ้โห คุณครับบอกผมว่าให้ปลุกตั้งแต่ตีเท่าไหร่ครับ
ไม่ ถ่ายวิวแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ได้ได้เวลาปิดคลิปแล้วท่านผู้ชม
มึงยังไม่ทันทำอะไรเลยมึงปิดคลิปแล้ว
<laughs>
เออให้มันได้อย่างเงี้ยเนาะเจ้าของช่องอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยว
อยากเปิดอยากปิดตอนไหนก็เรื่องของมัน
ก็ ใช่สบายใจตอนไหนก็ครับ
เออ
เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากผู้ชมแล้วได้ได้ได้เจอกันคลิปคลิปคลิปต่อไป